เฮ้ซาร่า ตอนนี้สายของเรารายงานมาว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบ 5 นายกำลังจะไปที่บ้านหลังนั้น ให้เธอรีบเก็บของแล้วออกมาจากที่นั่นซะ ก่อนหน้านี้มีสมาชิกสอบถามกันเข้ามาว่าอยากจะให้สอนวิธีการอัดเสียงพากย์ให้หน่อย เดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัดเสียงพากย์แบบง่ายๆด้วยโปรแกรม DaVinci Resolve ครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่อยู่บนไทม์ไลน์พร้อมกับดนตรีที่เป็น background เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะ playback วิดีโอให้ดูก่อนครับ ต่อไปเราจะไปเริ่มอัดเสียงกันเลยครับ ให้ไปที่หน้า Fairlight ครับ เมื่อมาที่หน้า Fairlight แล้ว เราก็จะเห็นคลิปเสียงที่อยู่บนไทม์ไลน์ตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นคลิปเสียงที่เป็นเพลง background ที่ผมวางไว้เมื่อก่อนหน้านี้ ต่อไปให้เราเพิ่ม track เสียงเข้ามาครับ ให้คลิกขวามาตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น Add Track ในกรณีนี้ผมอัดเสียงเป็นแค่เสียงพูดอย่างเดียว ผมจะเลือกเป็น mono นะครับ ต่อไปเราจะไปตั้งค่าการอัดเสียงกันครับ ให้ไปที่เมนู Fairlight ที่อยู่ด้านบนครับ ให้คลิก แล้วก็เลือกไปยัง Patch Input Output ครับ ก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา มาดูในส่วนของ Source ครับ ตอนนี้ให้เลือกเป็น Audio Input นะครับ ซึ่ง 2 รายการที่มองเห็นเนี่ย มันก็คือ Audio Interface ของผม ซึ่งต่อไมค์อยู่ ณ ตอนนี้ผมต่อไมค์เข้ากับตรงเลข 1 ตรงนี้ครับ ส่วนของท่านอื่นๆเนี่ยอาจจะใช้ Sound Card อีกแบบหนึ่งหรือ Audio Interface อีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะไม่แสดงผลแบบนี้ แต่ขอให้รู้ว่าให้เราเลือกไปยังตรงที่เป็นไมโครโฟนของเรา ต่อไปมาดูที่ Destination ครับ ให้มาคลิกตรง drop down ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกเป็น Track Input การเลือก Track Input เนี่ยหมายความว่าเราจะให้ไมโครโฟนอัดลงไปใน track ที่เราต้องการ อย่างตอนนี้ผมเลือก Track Input เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่ามันจะมี Audio 1L กับ Audio 1R ซึ่งอันนี้จะเป็นของ track ที่ 1 เป็น track ที่เป็นดนตรี background ส่วน track ที่เราจะบันทึกลงไปก็คือ Audio ที่ 2 ซึ่งก็คือ track ที่เราสร้างมาใหม่อันนี้นะครับ ตอนนี้เราได้เลือกไมโครโฟนของเรากับ Audio ที่ 2 เรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Patch ที่มุมขวาล่างหน้าต่างนี้ครับ และตอนนี้ไมโครโฟนมันก็จะเชื่อม track นี้แล้ว แล้วผมก็จะปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไป ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเริ่มอัดเสียงแล้วนะครับ ผมก็จะมาที่ Audio Track ที่ 2 ผมจะคลิกแล้วขยายให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยเพื่อให้ดูง่ายครับ แล้วก็จะมากดตรงปุ่ม Arm for Record ตรงนี้ครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปตัว R พอกดเสร็จเราจะได้ยินเสียงของเราออกทางหูฟังครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอัดกันเลยครับ ผมก็จะเริ่มจากลาก Playhead ถอยมาที่จุดเริ่มต้น แล้วก็มากดปุ่มอัดตรงนี้เพื่อเริ่มอัดได้เลยครับ เฮ้ซาร่า ตอนนี้สายของเรารายงานมาว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบ 5 นายกำลังจะไปที่บ้านหลังนั้น ให้เธอรีบเก็บของแล้วออกมาจากที่นั่นซะ เมื่ออัดเสียงเสร็จแล้วผมก็จะไปกดปุ่มตรงตัว R ตรงนี้ออกครับ เดี๋ยวเราลองมา playback ดูผลลัพธ์กันครับ เฮ้ซาร่า ตอนนี้สายของเรารายงานมาว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบ 5 นายกำลังจะไปที่บ้านหลังนั้น ให้เธอรีบเก็บของแล้วออกมาจากที่นั่นซะ ตอนนี้เราได้เสียงแล้วนะครับ แต่เสียงที่เราอัดมาเนี่ย ปากมันไม่ตรงกับพระเอกที่พูดตอนแรก ต่อไปเราจะมาแก้ไขเสียงนี้กันครับ ผมจะเริ่มจากการตัดออกก่อน วิธีการก็คือให้มาคลิกที่คลิปเสียงคลิปนั้นครับ แล้วก็มาที่กรรไกร ตัดออก ส่วนข้างหน้าที่ผมไม่เอาเนี่ย ผมก็จะคลิกให้มันเป็นไฮไลท์ขึ้น แล้วก็กดปุ่ม backspace เพื่อลบทิ้ง เสร็จแล้วผมก็จะลองขยับเข้ามาอีกหน่อย โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็จะไปตัดต่อจุดอื่นเพิ่มให้เรียบร้อยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ตำแหน่งที่ผมพอใจแล้วล่ะ ต่อไปผมจะไปใส่เอฟเฟกต์ให้กับเสียงให้มันดูดีขึ้นอีกหน่อยครับ ซึ่งการใส่เอฟเฟกต์ให้กับเสียงเนี่ย เราสามารถใส่ที่ track นั้นได้ตรงๆทั้ง track หรือใส่เป็นคลิปแยกอันก็ได้ครับ วิธีการคือให้ไปที่ Effect Library มุมซ้ายบนครับ คลิกออกมา ให้ไปดูที่ Audio FX ครับ Fairlight FX อย่างประโยคแรกของผู้ชายผมจะใส่ Reverb ให้มันครับ ผมก็จะเลื่อนหา Reverb ครับ คลิกแล้วก็ลากเข้ามาใส่คลิปได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา ผมก็จะลองปรับแต่งตามใจชอบนะครับ แล้วผมก็จะปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไป เดี๋ยวเราลองมา playback กันดูครับ เฮ้ซาร่า ตอนนี้สายของเรารายงานมาว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบ 5 นายกำลังจะไปที่บ้านหลังนั้น เรียบร้อยครับ ตอนนี้ถ้าเราดูจากคลิปนี้ฉากสุดท้ายจะเป็นฉากที่ผู้หญิงยืนฟังโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ผมอยากจะเปลี่ยนเสียงนี้ให้เป็นเหมือนกับเสียงในโทรศัพท์ ผมก็จะใช้เอฟเฟกต์ distortion ครับ ก็จะมาที่ Effect Library เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกไปยัง distortion แล้วก็คลิกโยนเข้ามาใส่คลิปท่อนสุดท้ายเลย จากนั้นผมก็จะลองปรับแต่งดูครับ เดี๋ยวเราลองมา playback ดูครับ ให้เธอรีบเก็บของแล้วออกมาจากที่นั่นซะ แล้วผมก็จะปิดหน้าต่างที่ควบคุมเอฟเฟกต์ทิ้งไป ในกรณีที่เราอยากจะกลับไปแก้ไขเอฟเฟกต์นั้นๆ เราก็สามารถทำได้โดยคลิกไปที่คลิปนั้นครับ แล้วก็ไปที่ Inspector ทางด้านมุมขวาบน มาดูในส่วนของเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ ให้คลิกเข้าไป เราจะเห็นเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่เราใส่เข้าไป ถ้ากดตรงมุมขวาบนของเอฟเฟกต์นั้นๆ ที่เป็นเหมือน 3 ขีดตรงนี้ครับ ก็จะได้หน้าต่างการตั้งค่ากลับคืนมา เดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้า Edit แล้วมา Playback ดูผลลัพธ์ที่เราทำไปครับ เฮ้ซาร่า ตอนนี้สายของเรารายงานมาว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบ 5 นายกำลังจะไปที่บ้านหลังนั้น ให้เธอรีบเก็บของแล้วออกมาจากที่นั่นซะ เรียบร้อยครับ กับการตั้งค่าและบันทึกเสียงพากย์ด้วยโปรแกรม DaVinci Resolve แบบง่ายๆ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ